สองศิลปินอ๊อฟ ศุภณัฐและกิ่งเหมือนแพรควงคู่กันมาสวมมาดพ่อค้าแม่ค้ามือสมัครเล่น ชวนแฟนๆร่วมทำบุญด้วยการซื้อเสื้อยืดคำว่าให้ไม่สิ้นสุด และกระเป๋าดีไซน์เก๋ๆในกิจกรรมรวมพลังอาสาครั้งที่สองได้รับความสนใจจากผู้คนมาร่วมอุดหนุนกันมากมาย ซึ่งทั้งคู่ก็โปรยยิ้มไปแจกลายเซ็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ ทั้งอ๊อฟและกิ่งบอกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือผู้ป่วยให้มีชีวิตใหม่ที่สดใสอีกครั้ง ซึ่งรายได้ทั้งหมดมอบให้โครงการศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะ ศูนย์การแพทย์สิริกิติ์ต่อไปค่ะ
อุ่นใจดีครับผมก็แล้วก็ดีใจที่เอ่อเราแล้วก็แฟนคลับเนี่ยได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกันชาติหน้าจะได้เกิดมาเจอกันอีกอ้าว
ใช่ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะก็แฟนคลับน่ารักมากเนาะเหมือนกับแบบว่า จิตใจดีด้วย
ก็อย่างแรกเลยคือซอฟๆก็คือแจกลายเซ็น
อ่า
ครับแล้วก็เอ่อด้วยสายตาของเราเนี่ยฮะเป็นการเรียกเขา
สายตาจิก
อาจจะไม่ใช้มือนะใช้สายตาแล้วก็ลุกแล้วก็คิ้ว
จิกลูกค้า เป็นนางกวักนิดนึงค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> สวมบทเป็นพ่อค้าตลาดทันทีครับร้อยเก้าเก้าสองใบกระเป๋าห้าเก้าเก้าสี่ใบอะไรเงี้ยโอ
อ่า เออ อะไรประมาณนั้นไปช่วยเหลือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลูกถ่ายอวัยวะ
้ ใช่หลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นตับไตนะครับผมหรือว่าจะเป็นที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่าสเต็มเซลล์หรือภาษาไทยก็คือเอ่อเซลล์ต้นกำเนิดฮะผมได้บุญมากๆเลยนะครับ
อ่า